ได้ปะ โอเค พอใจยังครับยังไม่พอใจนะ โอเคครับ เราจะอยู่กันไปนานๆครับ วันนี้ ใครกลับบ้านก่อนนะครับผม ขอให้ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าใครอยู่กับผมนานๆเนี่ยขอให้สวยๆรวยๆนะครับผมปีใหม่นี้ด้วยได้ครับ ได้ครับอันนี้นิดนึงฮะ เพลงต่อไปครับ ดนตรีมาเลยดนตรีมาเลยดีกว่า ผมครับ เพลงนี้ขออนุญาตใช้อารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับผม น้ำตาแสงใต้นะครับผมเพลงนี้ถ้าใครจำกันได้ตอนที่ผมประกวดแล้วก็คุณกดโหวตให้ผมนะครับเพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับผม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือน จะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสงด้วยเพชรสวย แวววับ จับ หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า พราวเอ่ย แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พี่รม จำใจ คม ใจไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม สังเกตได้ว่า